สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนหลังเลิกงานนะคะ มื้อนี้เปรี้ยวปากอีกแล้วค่ะทุกคน คิดอยากกินอีกแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยทุกคนมึงเนี่ยค่ะ อืม มาเด้อค่ะ โอ้ยเปรี้ยวปากแห้งค่ะทุกคน อืม กินกับแจ่วเนาะค่ะเนาะ พริกเกลือ มะม่วงดองค่ะทุกคน อืม อืม จะได้ซื่นๆเนาะ อืม ค่ะทุกคน อืม ฟังเสียงธรรมชาติคือเก่าค่ะ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดเนาะค่ะเนาะ อืม อืม ทุกคน เนี่ย อืม อืม ค่ะทุกคนเนี่ย ยั่วๆค่ะ มาเด้อค่ะ นี่ ยั่วๆเลยค่ะ คิดอยากไหมคะทุกคน ซุมื้อนี้อยาก คิดอยากกินแต่บักส้มแหม อืม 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 สะใจมากเลยค่ะทุกคน คิดอยากโดนแล้ว อืม อืม กรอบๆ กินกับพริกเกลือเนาะค่ะทุกคน อืม อืม มาทักทายทุกคนเนาะค่ะเนาะ หลังเลิกงานค่ะ อืม อืม สุดยอดเลยค่ะทุกคน อืม ฟินๆเลยค่ะ <laughs> ฟินมากเลย นะคะ อืม อืม มะม่วงดองแซ่บๆ อืมทุกคน อืม ป๊าด ซื่นเลยค่ะทุกคน สมใจอยากแล้วบัดนี้ นี่ค่ะทุกคนนี่อ่างก่อน พุ่นค่ะ มาเด้อค่ะ เออ นอนหน่อยค่ะทุกคนลำไยนอนหน่อย รู้สึกว่าหน้าตาสิอิดโรยแล้วก็ เมื่อยเนาะค่ะ เออ เรานอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะทุกคน อืม มาฮอดบ้านก็ดึกเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้าก็ตื่นเช้าอีกจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน เราบ่ได้ บ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนหลายน่ะค่ะ อืม คือจั่งเวลาเฮ็ดคลิปลำไยก็นี่แหละ <laughs> อืม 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 อีกสองตอน กินพอหายอยากเนาะค่ะทุกคน แต่ลำไยก็กินข้าวแล้วค่ะทุกคน กินข้าวรองท้องแล้วล่ะ มึงพู้นน่ะ กินกับ นะคะ พริกเกลือยั่วๆค่ะทุกคน กับพริกเกลือยั่วๆนะคะเนาะ มาค่ะดา <laughs> อืม เปรี้ยวอมหวานกำลังดีค่ะทุกคน อืม กรอบพร้อม สุดยอดเลยค่ะ สมใจอยากนะคะ สมใจอยากแล้ว มื้ออื่นหยุดเนาะค่ะทุกคน มื้ออื่นหยุด ทุกคนไปเที่ยวไสเนาะค่ะมื้ออื่นนี่ ช่วงวันหยุดยาวเนาะค่ะเนาะ อืม ลำไยก็นี่แหละ บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกค่ะ เพราะว่าอ้ายชายบ่ได้หยุดนำเนาะค่ะเนาะ ลำไยก็สิอยู่บ้าน นี่ล่ะก็สิหาแนวกินมากินอ้างทุกคนนะคะเนาะ ทักทายกันนะคะ ในมื้อหยุดเนาะค่ะเนาะ อืม อืม ชิ้นสุดท้าย ในวันหยุดก็สิ โอ๊ย กินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บแหล้วเนาะค่ะทุกคน เฮ็ดตำบักหุ่งแซ่บแซ่บกินเนาะค่ะเนาะ อืม คันหยุดพร้อมกันจั่งได้ออกไปหาเที่ยวหาเล่นค่ะทุกคน คันบ่ได้หยุดนี่ก็ คันบ่ได้หยุดพร้อมกันก็บ่ได้ไปไสค่ะ อืม มาทักทายทุกคนเนาะค่ะเนาะ อืม อื้อฮือ สุดยอดเลยค่ะ กินพอหายอยากเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้แบบว่า อยากกินบักส้มคักค่ะทุกคน อืม มื้อวานนี้ก็กินตำบักต้องเนาะค่ะเนาะ อืม มื้อนี้ก็กินบักม่วงนะคะ สงสัยเมนส์สิมานะคะทุกคน นี่แหละผู้หญิงเราเนาะค่ะเนาะ เออ อยากกินบักส้มบักแซว คิดอยากนี่ก็อยากกินเลยเดะค่ะ อืม เนาะค่ะเนาะ มาทักทายทุกคนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราพ้อกันเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นลำไยสิเฮ็ดแนวแซ่บแซ่บกินเลยค่ะทุกคน อืม บ่ได้พักผ่อนโดนแล้วนะคะ สิตื่นแบบว่านอนให้เต็มอิ่มเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาเฮ็ดส้มตำแซ่บแซ่บกินเนาะค่ะเนาะ อืม <laughs> โอเคค่ะทุกคน ลำไยก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ลำไยขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย